อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน <laughs> สบายดียามเช้าด้วยค่ะพี่น้อง โอ้ ลูกหลา เพื่อจะไม่เห็นยังกันอยู่นี่ อาดงัวกับพัฒนาออกพี่น้องป้องไป เราจะมาขนขี้วัวนะคะวันนี้ อาตัวมันเห็นนะสามีค่ะ กับพระสวามี สุดที่รักนั่นเองค่ะ เอาไปใส่อันไม้พี่น้อง ระวังได้ระวังงวดต่ำได้ ตัวมันแห้งนะคะสามีค่ะ คุณอาบอกว่า ให้เอาขี้วัวไปใส่ดอกไม้เฮ้อว่าสัน ว่าเป็นอาณาคนไปให้ไปใส่เองหรือเปล่าใส่เองหรือเปล่าเนาะยังไม่รู้ อิหยังอันนี้ก็ได้ เวียนอยู่ สามีกับกัวได้เป็นคุ้นเคยกันอยู่ดีนะคะเพราะว่านางเลี้ยงวัวทุกวัน แต่วัวก็กินข้าวทุกวันเนาะ เหนื่อยกับนาง สองเสี่ยวไปอัน เลี้ยงวัวมือได้กินข้าวทุกมื้อ
ยังเหมือนกับบ่กิน
อาลีอลอเลยเจ้านะ อันนี้คือมาแต่เช้าแท้
ไม่ได้เกี่ยวหญ้า
แล้วงัวออกแล้วก็มา เมื่อวานนี้คือบไดมา
เจ็บท้อง
เป็นยังเจ็บท้อง
แบบเหนียว
ฮะ
เหนียวแล้วมันเจ็บตัวนี้สินะ เขาว่าหนี
นิ้ว อืม
แถมยางแห้งก็บ่ได้เจ็บ
คือเป็นนิ้วแต่น้อยแท้พี่น้องป้องปายหึ
จากเฮ็ดเอง
กินบ่เลือกเลยกินบ่สะอาด กินบ่สะอาดที่ไปก็กินโลดมีหยังก็กินไปโลดโอ้ย ก็เป็นแหละ ก่อนในงัวตกใจนะ วันนี้นางก็มาแต่เช้าเอางัวออกมาหนากับท่านล่างนะพี่น้อง สิบ่ล้างมุดมือแล้วเบิ่งก็ได้
อะ
แม่นบ่ ฮะ
มันเกิดกระลาเกิดกับบ่ละ
ห้องน้ำก็มีสบู่ก็มีนี่ก็เข้าไปล้างติ อาลีอาลอได้พี่น้อง จักผัวไผ คนหน้าดำมาคัดกูมีผัวในนี่กูไปมุดดินแกนตายแล้วพี่น้อง
อันว่าเลยค่ะ
มายิงมายืดอยู่ซั่น จักผัวไผ อาลีอาลอ เจ้าก็กวดโฮมๆกันจักตักบาทเดียวโอ้ยผัวนี่ก็ได้เนาะ สิไปตักเอาทีละอันนี้เนาะนั่น
เต็มแล้ว
อืมแล้วแต่นางถนัดเนาะ ว่าสิซักผ้ามื้อนี้เสื้อข้อยจะเอาไปนุ่งแล้วบ่มาไว้เลยเนาะข้อยละหาอยู่
อืม กันนี้นะ
บ่ตัวตัวนุ่งเมื่อวานซืนนั่นนะ
เป็นไร
เจ้าจะนุ่งเมื่อซืนนั่นเด้ เสื้อข้อยหายไปซะ
อะไร
เอากะลายอิหยัง ลายกระทิงนั่นน่ะ ลายกระทิงนั่นล่ะแม่นบ่เสื้อข้อยบ่
ยัง
มันมีรูปกระทิงสองตัวดอก
แม่น
เอาไปนุ่งแล้วก็บ่มาหาว่าสิซักเอ้าเครื่องข้อยหายไปไส
เดี๋ยวสั้น
สามีเอาไปใส่พี่น้องเอ้ย ซื้อคู่กับอีจ้อยดอกตัวนั้นน่ะก็ได้ซื้อคู่กับอีเพื่อน มาพางกะปู้เขาต่อยเมื่อวานนี่ บ่ได้มาทำความสะอาด อันชะลิงชะลึงเกิง เนี่ย เราจะมาทำความสะอาดเนาะ อันนี้นะพี่น้อง จะขายนางก่อน อีเพื่อนจอย อีนาวมั้ง เมื่อคืนนางออกมาเยี่ยมแล้วนางไปเหยียบขี้ไก่นวดมานวดใส่ผ้าเบิดพี่น้องอลีอลอโอ้ย วันนี้ช่างไม่มาทำงานนะคะ ช่างจะไปงานค่ะ งานงานบดีพี่น้องเอ้ย งานคนงานคนตายเนาะ ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดมื้อนี้ เห็นใต้ตามหวดนี่เรียกว่าสัญญามสาวบอก จะไปหวดใช่นะ แล้วแต่เลย ใส่ใส่แน่คุณอาว ใส่เลย อ้าวไปใส่เลย
แต่ว่าเขาก็เขากินข้าวบ่ ไหน
ถามก่อนเพิ่งกินข้าวเสร็จค่ะ แล้วก็จะ มาใส่ปุ่นนะคะ ใส่ฝุ่น ดอกไม้ แต่แต่มันบ่มีขี้งัวใส่เบิดเลย นี่กับพวกนี้ก็ใส่ไปเลย
มันมีแล้วบ่
นี่นี่ใส่ใส่เบิดเลยจ้ะ
นาน
นี่นี่คุมบ่ใส่บ่เพิ่งใส่นาน ใส่ตัวโอ๊ยจะก็เอามือจะฮุบใส่ติ ไม่นั้นนะมันก็ถึกต้นไม้เบิดแหละ
เข้มนะป่ะ <laughs> เข้มแต่เท่
กวนกวดกวดกวดให้มันเสมอกัน เอามือฮุบใส่ ออกไว้ส่วนนะ เอามือนะฮุบใส่
อืมเหรอ
คอยใช่อย่างนั้นแหละไม่ต้องย่านเปื้อนดอก โอ้ยใส่อยู่ตีนพื้นมัน ค่อยเกลี่ยๆใส่พี่น้องอุ้ย
มันไม่เค็มตายเหรอ
เกลี่ยๆใส่มันทั่วหากมัน ไปใส่ข้างนั้นก่อนบ่วะไปใส่ข้างนั้นก่อนสามีไป นี่โอ้ยต้นนี้เราบ่มีฮอดฝุ่นซ้ำ นั่นแหละ ใส่ลงไปเลยใส่ให้เต็ม ดังไม้บาดนี่ดูใส่นะ มันเข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่นะใส่อีกฝุ่นตัวนี้นะ ใส่อีกมันน้อยเดียวเอง
มันไม่เค็มตายเลย
โอ้ยมันก็เหี้ยบ่ได้นั่นน่ะโอ้ยพี่น้องโอ้ย
เขาบ่ไหล
โอ้ยจะค่อยๆเอาเข้าที่นั่นเอาเอารถเข็นมาใกล้ๆติ อืม บ่ได้ใช้แรงงานเด็กเด้อพี่น้องเอ้ยใช้ผัว ก็มีผัวเนาะอืม โอ้ยอืมดู นางจะฉลาดจะฉลาดพอไหม ก็มีผัวให้ใช้เนาะก็ใช้ผัวสิ ใช่ไหมคะสามีคะ <laughs> แม่นบ่ ใครมีผัวก็ใช้ผัวตั่วเนาะพี่น้องเนาะอืม หาคุก่อนพี่น้องเอ้ยใส่คุเอาเข้าไปใส่ ดอกไม้ดอกไม้คุณอ้าวตัวนี้ก็จะใส่ มันจะไม่เค็มเนาะมันเพิ่งฟื้น เพิ่งฟื้นจากความตายนั่นเอง หากหากแก้วมันขาดอะไรแบบนี้ อ่า มันตากแดดพี่น้องเอ้ยมันตากแดดแล้ว มันเหี่ยว
ใส่ปะ
ใช่ค่ะ ระวังด้วยเด้อน้ำมันขูดได้ พี่น้องให้ผัวใส่นะผมบ่ละเอียดซ้ำสงสัยสิได้ ใส่ลำอยู่คันแนวนี้นะต้องให้ละเอียดก่อนบอกผัวใหม่
ละเอียดสุดแล้ว
ใส่แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้มันทั่วทั่วเหงามัน ทั่วพื้นนะ นั่นเลยค่ะ ผูกเข้ามาข้างในด้วย ตอนแรกว่าสิซักเครื่องนะพี่น้อง อืม ตัวนี้นะ ใช่ค่ะ โอ้จะกระยายมันเหี่ยลายกว่ามันให้กับฝุ่นหายากอยู่นี่
เออ
หายากเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ขี้วัวเต็มอยู่หายากนะบอกไว้หายาก โอ้ยขี้งัวก็เพื่อสิได้สันนั่นเนาะตั้งเท่าได้เดือน หุบเข้ามาสิ อีหยังนะบัดนี้
ไง
หุบเข้ามา
ทำไมยายยายน้อย
โอ้ยหุบเข้ามานำก็จะมาเอาคันนี้ก็บอก บ่บ่บ่ใส่ตัวนั้นนะบ่เพิ่งใส่
เป็นซื้อ
ใส่ตัวนั้นนะค่าตัวนั้นแหละ
โอ้ยตัวนี้ร้านน้อยบ้าน
โอ้ยบ่ใส่แนวนั้นใส่พื้นมัน เจ้าก็ได้โอ้ยสามีนี่ก็เนาะ ให้ผัวใส่พุ่นนะอาจจะเป็นใส่พุ่นครั้งแรกของนางด้วย
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
อยู่บ้านแล้วก็ใส่
ดอกไม้ยังสิติ ใส่ก็ใส่บ่เป็นแท้ อยู่บ้านก็ใส่พี่น้องใส่นะ นี่สามี เอาไปใส่ตัวนี้ด้วย สองต้นนี้ อือมันสิตายเด้ตัวนี้นะพี่น้อง มันเป็นหยังวะ ฮะ มันเป็นหยังมันคืออยากตายตัวนี้
แดดเผามัน
บ่แม่นนะมันส่งผลตกอีกอือ ก็อันนี้เป็นน้ำนะพี่น้อง ผู้ใดอะนะ
ไปทอดเค็มกับ เอื่อยนี่
นี่นี่มันใส่ต้นนี้ใส่เหงามันเด้อ เอาใส่บอลเดียวก็จะเกี้ยเกี้ยใส่ มีโผใส่บอลเดียวนะจังเคียใส่น้ำลัง โผใส่บอลเดียวจังเคียใส่มันจังทั่ว โอ้ยมันก็บ่เหี่ยหลายแม่น จังซั่นแหละ พี่น้องมึงก็ผัวใส่ปุ่นนะนะ
ใส่ฝุ่นแล้วก่อน
ใส่ปุ่นอันนี้อยู่ยากเลย ใส่ลงไปเลยค่ะโมะใส่โมะใส่โลด เนี่ยครับน้องนี่นะคะ พี่มาใส่ค่ะนี่มันจังบอนบาดมือลาย แล้วก็จะมาใส่ต้นนี้ด้วยนะคะ ต้นอะไรน่าจะไม่ได้อีกแล้ว คุณอาบอก แต่ก็จำไม่ได้สักที อันนี้ก็ต้นมะทับทิมเนาะต้นพิลา ก็สิหุบมาใส่ต้นอันอันนี้นำ แต่ว่าใส่หมดทุกอย่างนะพี่น้องเนาะที่แบบมันบ่มีปุ่นบ่มีปุ่น พูดใส่อีก ใส่แล้วเจ้าก็เคลียร์ๆมันทั่วหากมันบัด นั่นแหละค่ะจังซั่นเลยค่ะสามีค่ะโอ้ย นั่นแหละมันก็เพียงเรียบงามโอ้ย แล้วก็หดน้ำมันก็ลงไปเองมันบัดทีนี้ เอาทางใดดีวะ หาทางเข้าก่อน หาทางเข้าสิเอาปุ่นมาใส่ตัวนี้พี่น้อง อยู่มาค่ะ แต่ได้แน่พี่น้องบ่ทันได้ใส่ เออตอนนั้นตายแล้ว คุณอ้าวมันตายแล้ว
เออ
นี่มาใส่ต้นนี้ก่อน ฮุบโมโลดลงบันเดียวเลยค่ะลงบันเดียวแล้วจังเกลี่ยๆใช่อย่างสั้นเลยอืมเอามาอีก ไปใส่นั่นเนี่ยมันก็เปลืองฝุ่นเปลืองฝุ่นแบบมันมันเหี่ยนะนะพี่น้องก็เสียมันเปลือง ฮุบโมลงบันเดียวแล้วก็เฮาก็มาเกลี่ยบัดนี้ เกลี่ยเกลี่ยให้มันทั่วมันเพียงจังซั่นแหละ ไปเห็นมันก็เหี่ยเบิดละฝุ่นก็ได้โอ๊ย ปัวนี่ก็มาใส่ต้นนี้ค่ะ โอ้ก็อย่าใส่ยอดมันติเนาะเห็นว่าก็ได้ ใส่ในเหงามันนี่ว่างๆบักหลายๆหนึ่งอืมมันเลยจะมาเกลี่ยน้ำหลังโอ้ย พี่น้องผัวใส่ฝุ่นนะนะ นั่นแหละ ก็ใส่ฝุ่นนำกันผัวพ่อเมียเพียงพี่น้องเอ้ย ผัวนี่ก็เป็นคนที่ไม่ฉลาดอะไรเลยใส่ฝุ่น เคยใส่แต่ว่ายังไง แบบว่าใส่พอแล้วฮีดพี่น้องเข้าใจว่าพอแล้วฮีด ใส่แบบพอแล้วมือน่ะนะ โลกออกในเนี่ย ใส่พอแล้วมือนะพี่น้องเอ้ยรู้จักพอแล้วฮีดเนาะบางคนอาจจะไม่รู้จักพอ ใส่พอแล้วมืออะไรก็ ไปนะอืม ตามภาษาความขี้เกียจของนางโอ้ยอย่าไปเหยียบระวังต้นไม้เป็นฮักตัวนี้นะ ตัวนี้สำคัญอ่ามันเป็นยังนี่ ตัวนี้คือสำคัญสุดแล้วนะนี่ในสวนเนี่ย เบิดหรือยังคะ ไปละโมะลงเลยค่ะ ไปเอามาใหม่เขียนเบิดกัน
หลายโพด มันเครื่องรถ
ใส่หลายๆโลด ใส่อีกค่ะ โอ้ยคอยเนี่ยมันสิหักของเรานะ คุณอาวดุนะ
ต้นอะไรนี่
โอ้ย ดอกต้นต้นนี้สำคัญสุดเลยในสวนนี่ ระวังมันหักดู มาเกลี่ย มาใส่อีกยังบ่พอ ยังบ่พอเด้พี่น้องใส่อีกไป เซลก็สิลากสายมาหดน้ำบัดนี้ ไปผัวไปเลี้ยงวัวช่วยเขา เอาคู่นี่บัดนี้ใส่ละคู่อีก โอ้ยหักแล้วนี่ไปเฮ็ดของเพิ่นหักแล้วคุณอาโอ้ยผัวหนูนี่เนาะ ไปเฮ็ดของคุณอาหักแล้วขอให้แม่ เดี๋ยวคุณอามาก็ดุอีกอืมผัวเมียเขาใส่จังได ตักมาค่ะ เทลงตรงนี้เลยตรงนี้ โอ้ยเทลงเทลงนี่แหละก็สิเกลี่ยซะเองดอก ไม่รู้ตัวไหนยังไม่ได้ใส่เนาะ ตัวนี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ ใส่เงานั่นนะ อันนี้ก็ต้องเกลี่ยเด้พี่น้องบ่เกลี่ยมันบ่ได้เด้มันสิบ่เสมอเวลาหดน้ำเนาะ เอามาอีกสามีตัวนี้นะ สามีคะ นี่ตัวนี้เอามาอีกไปเทค่ะนี่เทอยู่พี่ ค่ะอย่างนี้เลย โอ้ยคือหน่อยแท้
มันเบิดแล้ว
ไปเอามาใหม่ดู ไปเอามาใหม่เลยค่ะ ไปขนมา บอกสามีไปขนมาแล้วเด้อพี่น้องไปขนมาอีกรถหนึ่ง
รอวันมาแล้ว จะไปเลี้ยงดู
ไปขนมาก่อนค่อยไปใส่ผุนแล้วค่อยไป
ก็
สิมาเอากอกอาโกยแถวนี้ดู ไปค่ะ <laughs> บอกสามีไป สิไปลากสิไปลากทรายอันมาหดพี่น้องให้สามีไปเอาฝุ่นก่อน โอเคพี่น้องค่ะมาวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อ้าวมีน้ำอยู่ในนี่เนี่ย ฝากติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ